สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Teacher Story Channel นะคะ วันนี้ปังก็จะมีคอนเทนต์เล็กๆนะคะ ที่เกี่ยวกับ นี่ค่ะ แทนแทนกล่องอะไรเอ่ย กล่องใส่แมสค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วง หน้าระบาด ของโรคโควิดนะคะ ก็เลยเหมา แมสมาเป็น 10 กล่องเลยนะคะ แต่ การซื้อแมสของเขาเนี่ย เขาให้กล่องแบบ มันประกอบยากเหมือนกันนะคะ หรือว่าหนูไม่รู้เรื่องไม่รู้นะ วันนี้นะคะ ปังก็จะมา บอกวิธีการประกอบกล่องง่ายๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการ ประกอบกล่องแมสนะคะ เราก็หันตูดเลยค่ะ ตูดด้านนี้นะคะ จะมีอยู่4ด้าน เราก็พับตามร่อง ตามพับที่มันในนี้ไว้ มันจะมีทางด้าน ใหญ่ กับเล็กนะคะ เราก็จะเอาทางด้านใหญ่ฝั่งนี้ก่อน นี่ ปึ๊บ ด้านใหญ่ฝั่งนี้ พับลงค่ะ 1ครั้ง พับลง เสร็จแล้วเอาด้านเล็กนะคะ พับลงตาม แล้วเกี่ยวปึ๊บ ง่ายๆเลย อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันพับลง แล้วก็เกี่ยว ปึ๊บ มันก็จะเหลืออีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ ด้านหนึ่งพับลง พับลงปึ๊บ แล้วก็สอด แล้วก็จัดทรงให้สวยงาม เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็พับตามปกติเลย เดี๋ยวเราจะลองมาทำอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ ตูดมานะคะ พลิกขึ้นมา ดันทรงของมันทั้งสี่มุมก่อนนะคะ เสร็จแล้วมันจะมีตูดฝั่งใหญ่ กับฝั่งเล็กนะคะ เอา ฝั่งใหญ่พับเลยค่ะ พับก่อนเลย ฝั่งใหญ่สุดเลยนะคะ ปึ๊บ ฝั่งใหญ่พับ แล้วก็เอาฝั่งเล็กพับตาม และเกี่ยวปึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งเอาฝั่งเล็กพับ แล้วก็เกี่ยวปึ๊บ อุ้ย ต่อไปก็ทางสุดท้ายค่ะ ปั๊บ แล้วก็ ดันเข้าไปให้สวยงาม ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือแมสของเรา แล้วก็ใส่ไปอย่างสวยงาม เผื่อช่วงนี้นะคะ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าแมสนะคะ พ่อค้าแม่ค้าแมสมือใหม่ ปึ๊บ พับตามร่องของมันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยยาก แทนแทน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง K Prang Story Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย